วันนี้มาอยู่ที่ราชปรารภนะฮะใกล้ๆแยกไอจุตัดราชปรารภ มารอขบวน เก้าหนึ่งเจ็ด ครับเป็นรถท่องเที่ยว Royal Blossom วันนี้พ่วงกันมา สิบ คันเลยนะฮะ นี่ก็เช้าๆอยู่นะหกโมงสามสิบสองนาทีรถออกหกโมงยี่สิบห้าครับผ่านไปเจ็ดนาทีแล้ว ตอนนี้เราเห็นแสงไฟแล้วนะฮะ ขบวนรถน่าจะมาแล้วครับขบวนที่เก้าหนึ่งเจ็ดกรุงเทพไปอู่ตะเภา เห็นว่าใช้รถ Royal Blossom สองชุดนะฮะสิบคันแล้วก็รถโบกี้ไฟฟ้ากำลังอีกสองคัน รวมแล้วสิบสองคัน เป็นหัวรถจาก คิว เอส วาย นะฮะ ส่วนที่เห็นนี่เป็น บรรยากาศของผู้คนที่อาศัยอยู่นี่ฮะเช้าๆรถออกหกนาฬิกายี่สิบห้านาที ยังไม่ผ่านจุดตัดพญาไทนะครับหกโมงสามสิบเจ็ด น่าจะผ่านพญาไทมาแล้วครับ เราจะเห็นชีวิตผู้คนฮะอยู่ริมทางใช้ชีวิตไปขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านริมทาง รดน้ำต้นไม้กลางราง ปลูกต้นไม้อยู่ โถมาบังพอดีฮะกะว่าเอาจุดนี้ได้เห็นสวยๆหน่อย เสียงเครื่องกั้นฝั่งลาดปรารภนะฮะดังขึ้นแล้ว นี่ก็กะว่าจะถ่ายเอาสวยๆแหม <laughs> ก็ยืนรดน้ำต้นไม้สบายใจเลย รถค่อยๆเคลื่อนมาแล้วนะครับ ผ่านจุตัดราชปรารภไปเรียบร้อยครับ เราก็จะผ่านมักกะสัน ไปอู่ตะเภาต่อไป